สวัสดีจ้า ห่างหายไปโดนในการลงคลิปยูทูบจ้า มื้อนี้เฮาก็มาร้านเวียดนามจ้ะ สามีว่าเดี๋ยวเฮาสิพามากินก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม เพิ่นว่าแซ่บแซ่บ น้ำซุปก็แซ่บ เพิ่นว่า เพิ่นการันตีค่ะ เพิ่นว่าแซ่บหลาย ข้อยก็มาค่ะ ข้อยก็บ่ค่อยอยากหรอก เดี๋ยวเฮากินเผื่อ เพิ่นว่า เพิ่นอยากหลาย พุ้นน่ะพี่น้อง เจ้าก็เบิ่งในถ้วยพุ้นน่ะ
ข้อยก็สิไปกินเบิด เบิ่งถ้วย
ถ้วยก็ใหญ่ใหญ่พี่น้อง ข้อยก็กินบ่เบิดดอก ปรุงไปจ้ะ แล้วก็ให้พริกสดมาจ้ะ บักนาวจ้ะ บีบลงไปจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ความส้มความนัว ใส่พริกไทยลงนิดหน่อย บ่นิดดอกจ้า ของสามีว่า พอ พอ เฮาบ่เอา อย่าใส่เฮาหลาย เฮาบ่มัก เพิ่นว่า ทางนี้เทก็บ่ถามเด้ เทอย่างเดียว น้ำปลาสองเทื่อ มันคงบ่เค็มละบ่ เพิ่นว่า ใส่น้ำปลาอีก ข้อยก็ว่าพอดีนั่นล่ะ เอากินมันก่อน ซิมก่อน แซ่บบ่
กินแล้วยังไปกิน
แซ่บอยู่ ใส่น้ำปลาแล้วก็แซ่บจ้ะพี่น้อง
กินน้ำ
ถ้วยก็บักใหญ่ใหญ่ ข้อยก็กินบ่เบิดหรอก เส้นข้อยก็แบ่งแล้วนะ ให้สามีข้อย
เส้นแซ่บ
ส่วนมากข้อยก็กินแต่ผักนั่นล่ะจ้ะ กินยุบยับยุบยับไป แต่ว่าน้ำซุปมันแซ่บอีหลีล่ะจ้ะ ว้า น้ำซุปนี่ได้ ได้ ได้
ใส่น้ำปลาอีก
แซ่บอยู่จ้ะ เส้นก็นุ่มดี
กินเค็มอยู่
แต่ว่าเครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากมาย มีบักนาว บักพริก น้ำปลา พริกไทย ข้อยก็ใส่แค่นี้ล่ะจ้ะ มันก็แซ่บแล้วล่ะเนาะ ถ้าแม่นอยู่เมืองไทยเฮานี่ก็สิปรุงหลายอย่าง น้ำตาล น้ำส้ม น้ำปลา จั่งซี้ล่ะจ้ะ สามีเพิ่นก็แซ่บแซ่บ
สูตรเอา สูตรเอา
แซ่บหลาย ยำนำก็บ่ทัน เพิ่นอยาก สงสัยเพิ่นอยากมาโดน หันมาปุ๊บ อีกแป๊บเดียว แป๊บเดียว เบิดแล้วจ้ะ ทางพี้ยังเหลืออะหยะอยู่จ้ะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่เด้อจ้า แต่ว่ามันให้หลายโพด พุ้นน่ะ สามีก็เดินไปจ่ายตังค์แล้วจ้า เอาไปจ่ายตังค์เฒ่า เมียนั่งถ่าอยู่นี่ ย่างมาแล้ว สาวย่างนำก้นพร้อม